สวัสดีครับ ผมเด็กชายปิติพัฒน์ศรีชวนะนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับ Portfolio นะครับในวิชาทัศนศิลป์นะครับ รหัสวิชานะครับส23105นะครับ ก็ที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับ ผมมี Portfolio นะครับ จะมีเป็นการรวบรวมผลงานทุกชิ้นนะครับ ที่ได้ทำตลอดภาคเรียนนะครับ เพื่อใช้ในการนำเสนอผลงานนะครับ งานชิ้นที่1นะครับจะความรู้ในเรื่องทัศนธาตุนะครับ แล้วการใช้องค์ประกอบงานชิ้นที่2นะครับเป็นทัศนศิลป์3นะครับมิติการ์ด pop-up เรื่องวันว่าวบาหลีนะครับผมแล้วก็งานชิ้นที่3นะครับเป็นศิลปะไทยนะครับ และงานชิ้นที่4เป็นศิลปะสากลนะครับ ก็สารบัญก็จะมีดังนี้นะครับผมอย่างที่ผมอยู่มุมขวาอยู่ตรงนี้นะครับผมที่ผมทำให้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นสารบัญนะครับผมอันอย่างแรกนะเป็นประวัติส่วนตัว อันที่2เป็นวงจรสี อันที่3เป็น pop-up อย่างที่4เป็นมาสคอตนะครับ และอย่างที่5คือ <laughs> งานแก้ศิลปะนะครับ ส่วนที่6นะครับคือลายไทยนะครับ7คือศิลปินที่เหมือนตนเองนะครับ หรือว่า self portrait นั่นเองนะครับ ผมลืมเขียนนะครับผมขอโทษด้วยนะครับ ประวัติส่วนตัวนะครับผมก็จะมีดังนี้นะครับเป็นเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ Facebook นะครับSteam LINE แล้วก็ Discord นะครับนี่นะเป็นสื่อโซเชียลนะครับ แต่ประวัติส่วนตัวของผมนะครับ จริงๆแล้วคือผมชื่อปิติพัฒน์ศรีชวนะนะครับ ชื่อเล่นชื่ออูนะครับ อายุ 15 นะครับ เกิดวันที่ 5 พฤศจิกายน 2548 นะครับ ที่อยู่นะครับตามนี้เลยนะครับ ส่วนคติประจำใจนะครับ คือบางอย่างถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะครับ งานชิ้นแรกนะครับคือวงจรสีนะครับ หรือว่า color cycle นั่นเองนะครับ วิธีทำนะครับก็คือการใช้สีไม้ระบายกันนะครับ ให้เข้มนะครับ แล้วก็ให้สวยงามนะมีรายละเอียดนะครับ งานชิ้นที่2นะครับคือ pop up นะครับ pop up วันว่าวบาหลีนะครับของผมนะครับ วิธีทำนะครับก็คือใช้สีน้ำนะครับกับสีเมจิกนะครับ ระบายให้ละเอียดและสวยงามนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยไม่เละเทะนะครับ งานชิ้นที่3นะครับก็คือมาสคอตนะครับประเพณีลอยกระทงของผมนั่นเองนะครับ วิธีทำนะครับก็คือใช้สีเมจิกระบายให้ละเอียดนะครับผมในการทำและตกแต่งของงานผลงานมาสคอตนั่นเองนะครับ ส่วนนี้เป็นงานที่5นะครับเป็น ต่อมานะเป็นงานที่4นะครับ เป็นงานที่4นะครับ จะเป็นงานแก้ศิลปะนะครับ ซึ่งจะไม่รวมในนั้นนะครับ แต่ว่าผมนำมารวมนะครับ เพราะว่ามันถือว่าเป็นผลงานของผมนะครับ แต่ถือว่ามันเป็นงานแก้ไปแล้วกันนะครับ ก็ ลายที่ผมวาดนะครับ มีลายกระจงฟันปลานะครับ อ่านถูกว่าลายกระจังฟันปลานะครับ แล้วก็ลายกระหนกใบเทศ ลายกระหนกดอกบัวนะครับ โอเคนะครับ วิธีทำนะครับคือระบายสีเมจิกตามลายนะครับตามลายให้สวยงามนะครับ มีระเบียบมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเป็นงานที่ 5นะครับ เป็นเกี่ยวกับลายไทยนั่นเองนะครับ ลายไทยนะครับที่ผมเลือกมาคือลายกระหนกดอกบัวนะครับ วิธีทำนะครับคือใช้ดินสอระบายให้เกิดมิตินะครับ แล้วความเข้มของดินสอนะครับ ส่วนงานที่5นะครับคือภาพของศิลปินที่เหมือนเราหรือว่า self-portrait นั่นเองนะครับ ชื่อของภาพนะครับคือลูซี่นะครับ ส่วนชื่อศิลปินนะครับคือลูซี่โวโลโนวานะครับ วิธีทำนะครับก็คือระบายสีน้ำกับสีเมจิกให้ละเอียดและสวยงามนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ